เคยได้ยินทฤษฎีสมคบคิด แผนปฏิรูปที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงปะ โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมะ แต่จริง ๆ แล้วมันฮามาก มีคนบอกว่ามีกลุ่มลับวางแผนจะปฏิรูปทุกอย่าง ตั้งแต่การเมืองยันอาหารเช้า แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่าง เพื่อนแกแผนปฏิรูปเป็นไงบ้าง ฉันก็อืมเหมือนเดิม เดาว่ากลุ่มลับคงติดซีรีส์ แล้วดูดิ ราคาก๋วยเตี๋ยวยังขึ้น การเมืองก็ เอ่มเป็นแบบนั้นแหละ คือถ้ามีแผนจริง พวกแกทำอะไรกันอยู่ บางทีกลุ่มลับนั้นอาจจะรวมตัวกันกินข้าว แล้วลืมไปเลยว่าต้องปฏิรูปอะไรบ้าง หรือไม่ก็ทั้งหมดนี้เป็นแผนซ้อนแผน เพื่อให้เราคิดว่าไม่มีแผน สรุปคืออย่าไปเชื่ออะไรมาก บางทีแผนปฏิรูปที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง อาจเป็นแค่ข้ออ้างของคนที่ขี้เกียจทำการบ้าน จบนะ